โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เรื่อง IKKUE G นั่นเองโอ้โห วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox เป็นคลิปแรกสำหรับเกม Roblox วันนี้เราอยู่กับ map เว้ยเราอยู่กับ
เกี๊ยวรสชาติขนมจากอ่ะแต่ขนมจากจะเล็กกว่า
map Friday Night Funkin' กิน map Friday Night Funkin' นี่คือ Friday Night Funkin' ใน Roblox คลิปหน้าอาจจะเป็นเกม Friday Night Funkin' นะครับ โอเคสองคนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ โอ้สังเกตได้ว่า คนนี้เขาได้เท่าไหร่เนี่ย คนนี้เขาได้8,000เพื่อนอย่ามาบังสิ นายมีคีบกอซิลล่าเหรอเพื่อน นี่ นายมานี่หน่อยมานี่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 นี่นี่นี่
คิวหั่นเองนะ
นายมานี่หน่อย
มันจะเหมือนขนมจากอ่ะแต่มันจะเล็กกว่า เอาสองมือเลยช้อนส้อมอ่ะไม่ก็เอาปากก็ได้แล้วแต่ระวังร้อนเป่าด้วย
มานี่หน่อย
เอาปากก็ไม่จ่อดิ
โอเคครับมันใครมาแข่งกับเราได้บ้าง เพื่อนนายมานี่หน่อย นี่นายมานี่หน่อย มาเอมอน2512มา
Three, two, one, go!
เราก็มาดูกันนะคะว่าใครจะชนะ ป๊อปปี้โปโต อ่ะ ตอปีโจแจ โอเค ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่โดเรมอน2512เขากดไม่โดนเลย โอเคผมก็เคยเล่นมานิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้เก่งมาก โอเค มันแปลกถือว่าดีโอเคเอ็ม2 1 2ต่อเลยต่อ รอไฟ โอเคครับรอไฟเป็นเพลงที่ง่ายมาก ตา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  ตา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  เอมอนก็แบบว่าเนาะกดไม่โดนเลย ตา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  เป็นยังไง มา มาเลยมา วิตตี้ เจ้าหัวระเบิดนี่ชื่อว่าวิตตี้นะครับ เพลงนี้ก็ต้องลง mod นะคะเป็นเพลงของเป็น mod วิตตี้นะครับ มีอยู่3เพลงด้วยกันในนี้ก็มีเพลงรอไฟมีเพลง Overhead แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งก็คือ Ball Stick นะครับ ดูว่าได้เท่าไหร่ โอ้โหเอมอนติดลบไป30,000ครับ เดี๋ยวลองไปแข่งกับคนอื่นดูก่อนแล้วกันเนาะ นี่นายนะ นายนะ เป็นคนที่ใส่ปีกกระดาษด้วยเนาะ เย้ยยาที่ตื่น นายนี่ใส่ไม่ดีเลยโอ้ย นายเนี่ยเป็นคนบ้าเปล่าเนี่ยนายนะ นี่อะไรกันเนี่ยเล่นแบบไม่มีเพลงด้วยโอ้โห ตอนนี้กี่นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวมาอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ก็เป็นคลิปแรกสำหรับเกม Roblox เอ้ยใครอะใครอะ เดี๋ยวแป๊บนึงอามานี่นายมานี่สิ นี่นายจะลองแข่งกับนายดู นายจะไปไหนเนาะ นาย นาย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 หายนายหาย นายหายนายหายนายหาย คนนี้เขาชื่อว่าชุดขาวนะครับคนนี้เขาชื่อว่าชุดขาวกางเกงดำนะครับ ไม่ได้ชื่อว่าชุดขาวกางเกงดำหรอกเขาชื่อว่ามิสเตอร์บีไซส์หรือเปล่าแบ็กไซส์ เดี๋ยว
Three, two, one, go!
เพลงหม่อม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเออเออเออเอเอเออูเอเอเออู เออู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  ยาอีอูอีวาอีอู ตอนนี้นะครับมันเป็น ไปอย่างยากลำบากเลย อ่ะเอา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  ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ก็ไม่ได้ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ ที่สำคัญคือแบบนี้มันเพิ่มเป็นโหมด hard เข้ามาทุกเพลงเลยนะ เดือเอโอ เย้ย ได้ไหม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 โอ้ โอเค 19,000สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อน นะครับ ผม